มันไม่ใช่เรื่องของระบบ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ให้เวลากับเขา กับเรื่องราวที่รูเบน อโมริมต้องเดินออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลูกหนังตัวพ่อ เพราะเรื่องนี้ไม่มีบนสกอร์บอร์ด คนจำนวนมากบอกว่าอโมริมล้มเหลวเพราะเลือกใช้ระบบหลังสาม แต่ถ้าเราดูฟุตบอลมานานพอสมควร คุณจะรู้ว่าบางครั้งความพ่ายแพ้มันไม่ได้เริ่มในสนาม และมันไม่เคยถูกเขียนบนสกอร์บอร์ดเลย วันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปลดรูเบน อโมริม เสียงวิจารณ์ถาโถมว่าเขาเป็นคนดื้อระบบ หลังสามไม่เหมาะกับแมนยูไนเต็ดที่นี่คือพรีเมียร์ลีก และถ้าต้นเหตุเป็นที่ระบบ ทำไมการเล่นในระบบเดียวกันนี้ ถึงเคยพาทีมในอดีตประสบความสำเร็จในครั้งที่ผ่านๆมา การเล่นด้วยระบบหลังสามเป็นกุญแจสำคัญ พา chelsea ของ antonio conte คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ในกัลโช่เซเรียอา inter milan ของซิโมเน่ อินซากีก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นแผนเกมรับที่แน่นหนาที่สุดครั้งหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรป รวมไปถึงอตาลันตา แผนการเล่นนี้ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จ แต่สิ่งที่รูเบน อโมริมเคยพูดไว้ชัดมาก หลังเกมที่แมนยูไนเต็ดโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในการเล่นก็คือ เราไม่ได้แพ้เพราะระบบ ถ้าผมคิดว่าระบบคือปัญหา ผมจะเปลี่ยนมันทันที นี่คือตัวตนของเขาที่เชื่อมั่นในระบบการเล่นเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าปัญหาจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ระบบ ในความเป็นจริง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของอโมริม ในวันที่เขาเข้ามาที่สโมสร ทีมไม่พร้อมในการเล่นในแผนงานระบบหลังสาม ระบบการเล่นนี้สิ่งที่ต้องคำนึงถึงปัจจัยสำคัญที่สุด คือตัวผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าว วิงแบ็กต้องสามารถวิ่งได้ตลอดทั้งเกม ขึ้นสุดลงสุด มีความสามารถในการอ่านเกมโดยเฉพาะ เซนเตอร์แบ็กตัวกลาง หรือสามเซนเตอร์แบ็กนั้น ต้องมีความครบเครื่อง สามารถอ่านเกมได้ และคาดการบอลล่วงหน้าได้ ในส่วนของตำแหน่งกองกลาง ต้องเป็นตัวที่คุมพื้นที่ได้อย่างครอบคลุม โดยไม่ต้องมีคนคอยซ้อน และสามารถสวิตช์บอลเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ แต่นักเตะปีศาจแดงส่วนใหญ่ เติบโตมากับการเล่นแผงแบ็กโฟร์ซึ่งเป็นรากฐานของสโมสรมาอย่างยาวนาน และสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับรูเบน อโมริมไม่ได้ นั่นก็คือเวลา สิ่งที่สกอร์บอร์ดอาจจะบอกว่าแมนยูแพ้กี่ลูก อยู่อันดับที่เท่าไหร่ และอโมริมทำสถิติแย่แค่ไหน รูเบน อโมริมอาจถูกปลดออกไป แต่เขาไม่ถูกพิสูจน์ว่าเป็นโค้ชที่ล้มเหลวในการเล่นระบบหลังสาม เพราะระบบอาจดูไม่ work ที่ปีศาจแดง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ work สำหรับสโมสรอื่น ฟุตบอลไม่ได้ตัดสินกันแค่วันนี้ และไม่ได้ตัดสินกันแค่ scoreboard สุดท้าย เพราะความจริงมันต้องใช้เวลา และบางบทเรียนก็ไม่มีวันอยู่บน scoreboard และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของลูกหนังตัวพ่อ กับเรื่องราวนี้ไม่มีบน scoreboard ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องลูกหนังตัวพ่อด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ